อร่อยด้วย
ลองให้ลอง
มันก็ไม่มี
เมื่อก่อนย้อนไปหลายสิบปีแล้วนะครับที่วังหินนี่ส่วนใหญ่ ก็จะทำข้าวโพดสวนข้าวโพดกันเป็นส่วนใหญ่นะครับ หลังจากที่เอาข้าวโพดออกก็ลงถั่วเขียวถั่วมันอะไรก็ว่าไปแต่เดี๋ยวนี้ทำสวนกันเยอะทำสวน ยกตัวอย่างที่จะพาไปดูนะครับทำสวนมะขาม เปรี้ยวนะครับ นอกจากจะมีมะขามหวานแล้วยังมีมะขามเปรี้ยวขึ้นมาภายหลัง อันนี้โรงชำแหละแล้วนะครับ อันนี้ของบ้านหาวเลยมาจากไหนนะ
บ้านเขา
ของบ้านหาวนี่ตี โอ้โห
นี่ข้องวังข้องตำบลวังหิน
ตาลิน
ของตะลิงของตำบลวังหินเนี่ยนะ
ข้องลุงลินนะข้องลุงลินพ่อคำนะ
โอ้โห ดูเทียบหน้าเจ้าของโรงงานนะครับ ขั้นตอนอันนี้เห็ดมะขามแช่อิ่มตี
มะขามแช่ไอ้ดองเกลือหั่นชิ้น
ดองเกลือหั่นเส้นหั่นเป็นเส้น
จ้า
มะขามเปรี้ยวยักษ์ มันมีกี่พันอันที่มันแตกต่างกันนะ
มันมีเอาจริงๆมีอยู่3 สายพันธุ์
มีพันยังไงล่ะ
มะขามยักษ์ยักษ์เฉยๆมีคำต่อ แล้วก็มีพันธุ์กระดาน
พันกระดาน
กระดานตระกูลชัยโกมินแล้วก็พันธุ์ฟักตรง
แล้วที่ว่าฝักโค้งฝักตรงนี้นะเป็นยังไง
อ่า ตระกูลชัยโกมินนี่มันอีออกเป็นฟักแนวนี้
โค้งๆหน่อยๆ
โค้งๆอย่างเงี้ยยาวๆฟักดาบมันมีฟักดาบฟักโค้ง
แล้วพันธุ์ใดที่ตลาดต้องการลาย
มะขามยักษ์จริงๆอ่ะยักษ์พันธุ์ของกับนครปฐม
โอ
ที่เอาออกตลาดเราเข้ามาติ
้ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของมะขามแช่อิ่มใช่ป่ะช่วงเดือน
มะขามแช่อิ่ม
เริ่มทำกัน
จากกันยา กันยาถึงธันวา
หลังจากนั้น
เป็นมะขามเปียก
ขามเปียกในช่วงเดือนยัง
ช่วงมกราไปเลย
ช่วงมกรา
ยาวๆถึงเมษา
อันนี้เขาส่งค่าประจำกันหรือส่งเป็นโรงงานหรือว่ายังไง
อ่า ส่งเข้าโรงงานแล้วก็ส่งออกเวียดนาม
ส่งเข้าโรงงาน คือสรุปแล้วว่ามะขาม เปรี้ยวนี้บ่มีตันครับบ่ตลาด
ไม่ตลาดบ่มีตัน มีแต่บ่เพียงพอ
บ่เพียงพอ
บ่เพียงพอ
แล้วของเจ้าของโรงงานเองมีส่วนเองหมดแล้วเนี่ย
มีส่วนเองมีปลูกไว้อยู่ประมาณ1,000 ต้น
1,000 ต้น
จ้า
แล้วมี ทางใดๆที่เข้ามาส่งเนี่ย
รอบๆจังหวัดนี้ก็มีอยู่แถวชัยภูมิ
โอ้ชัยภูมิก็มา
ชัยภูมิเลย แล้วก็พิษณุโลกพิจิตร อุตรดิตถ์ แพร่น่านลำพูนขึ้นโซนเหนือเลย
คือตอนนี้ยังมีออเดอร์มะขามแช่อิ่มแบบแกะเม็ด
มีแกะเม็ด
แล้วก็ ทำเป็น
หั่นชิ้น
ทำเป็นชิ้นๆเป็นคำๆ
แล้วก็ทำเป็นฝัก ทำเป็นฝักไม่ต้องแกะเม็ด
คือเราทำตามออเดอร์ใช่ป่ะ
ทำตามออเดอร์ที่เขาสั่ง
ตามความต้องการของลูกค้า
จ้า
นี่นะครับท่านผู้ชมเป็น ชีวิตของชาวสวนนะครับก็พลิก ผัน ประยุกต์มาเป็น โรงงานเล็กๆนะครับรับซื้อ มะขามโดยทั่วๆไปรอบๆจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับแต่ของตัวเจ้าของ โรงงานเองก็มีเป็นพันๆต้นก็ถือได้ว่าเป็นอาชีพ แล้วก็เป็นสินค้าที่ไม่มี ทางตันตามที่เขาบอกนะครับ เพียงแต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือไม่พอจะขาย เมื่อก่อนจริงๆเขาจะทำเป็นอย่างนี้นะครับ ทำเป็นอย่างนี้ทำมะขามแช่อิ่มแต่อันนี้ก็แช่อิ่มเหมือนกันโดยการประยุกต์มาเป็นคำๆแกะเม็ดออก อันนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับมันสะดวกแก่คนที่จะกินเรียกง่ายๆตามแบบลูกทุ่งเรา คือไม่ต้องไปกัดเจอเม็ดอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคำๆพร้อมที่จะจิ้มน้ำจิ้ม พริกเกลืออะไรต่างๆกินได้เลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง อาชีพของชุมชนของท้องถิ่นที่นี่คือบ้านวังไทรงาม หมู่ 13 ตำบลวังหินอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ ก็เริ่มปลูกกันเยอะ เมื่อปีก่อนโน้นราคาไม่ค่อยดี นะครับแต่ปีที่แล้วปีที่ผ่านมานี่โหแย่งกันซื้อเลยนะครับชาวสวนนี่เนื้อหอม นะครับใครๆเขาก็มา พี่น้องจากพ่อค้าแม่ค้าที่มาจากนครไทยนะครับตรงดิ่งมาเลยมาซื้อแถวนี้แต่ยังไม่มีเพียงเท่าที่ผมว่านะครับยังมี พ่อค้าแม่ค้าที่มาจากทางภาคเหนือนะครับลำพูนลำปางก็มาปักหลักซื้อกันที่นี่ นะครับ ก็เป็นสินค้าท้องถิ่นที่ ทำรายได้ให้กับเจ้าของสวนแล้วก็สร้างงานให้กับผู้ที่อยู่ว่างๆนะครับไม่มีงาน ทางอื่นก็มานั่งแกะมะขามนะครับ แต่บางคนก็มีบางคนสังเกตดูแอบกินของเขาด้วยนะครับ
อะไร เปรี้ยวจะตาย ใครจะกินได้เดี๋ยว
แอบกิน แบบไม่ให้รู้เจ้าของเห็นนะครับ ไม่ดีนะแอบกินอะ ลองกินให้ผมชมสักนิดนี่เป็นยังไง
โอ้โห
อ่ะ
กินเองเลยไม่เอา
ไม่ลองชิมว่ามันเปรี้ยวขนาดไหน
เปรี้ยวมาก
นะแสดงเหมือนเลยนะแสดงเนียนเลยนะว่าเปรี้ยว
เปรี้ยวมาก
ที่จริงมันไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ ลองอีกที
อร่อยด้วย
ลองอีกทีดิ
อร่อยด้วย
ลองให้ลอง
วันก็ไม่มี
อันนี้ คนที่มา ขายแรงงานแกะมะขามเนี่ยไม่ต้อง เจ้าของไม่ต้องตกใจนะไม่ต้องระแวงไม่ต้องระวังเจ้าเนี่ยยังไงเขาก็กินไม่ได้ <laughs> ขโมยกินมะขามไม่ได้ <laughs> ก็เป็นที่สนุกสนานนะครับท่านผู้ชมก็โดยสรุปแล้วนะครับ ที่วังหินนี่รู้สึกว่าจะทำกันเยอะ ของผมก็มีนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีแต่ผมเซ้งต่อไปละ80 กว่าต้นผมไม่มีกำลังทำ ก็มีพ่อค้าแม่ค้ามาเหมาในสวน เก็บเองอะไรเองช่างเองนะครับ ตอนนี้ผมปลดห่วงออกไปโดยสิ้นเชิง ไม่เอาแล้วนะครับอายุเยอะ แล้วก็ปล่อยให้คนที่มีกำลังวังชาทำกันต่อไปนะครับ ที่นี่คือวังไทรงามนะครับไม่มีเพียงแต่ทำข้าวโพดทำนาทำไร่อย่างเดียว นะครับ ก็ทำ เห็นไหมมีโรงงานเล็กๆโรงงานเล็กๆที่ แปรรูปมะขามเป็นฝักมาเป็นมะขาม แช่อิ่มมาเป็นมะขามเปียก ผมลืมถามนะครับ เผื่อพี่น้องบ้านไกลๆถ้าสมมติว่าเข้ามาติดต่อซื้อมะขามหรือว่าอยากมะขามมาส่งนี่เดี๋ยวบอกเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ป่ะ
0931473692 ติดต่อมาได้เลยจ้า
ตามนี้นะครับ
ค่ะ
ก็อยากมา นำมาขาย หรือว่าจะมาซื้อมาสั่ง ให้ทำแบบไหนแบบไหนก็มาที่นี่ได้ลองติดต่อตามเบอร์ที่ผมขึ้นให้ นี้นะครับในแผนกตัดเป็นคำๆเป็นชิ้นๆนะครับแต่ยังมีอีกหนึ่งแผนกที่จะแกะเอาเมล็ดออกโดยเฉพาะนะครับเป็นขั้นเป็นตอนแล้ว นะครับต้น1 2 3ไปเรื่อยๆตามลำดับ เดี๋ยวเราจะไปดู การแกะเมล็ดออกจาก ข้อ มะขามแต่ละข้อนะครับตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ แกะเมล็ดออกนะครับออกจากข้อแต่ละข้อ จะเป็นขั้นตอน ค่อนข้างจะสุดท้ายนะครับ
กะละมังไง ได้อีกกะละมังไหมเนี่ยจะข้ามมา
เขาจ้างเป็นกิโลที่โซน เขาจ้างเป็นกิโลอยู่
เนาะ
เขาจ้างเป็นยังไง
จ้างเป็นโล
เป็นโลละจักบาท โล5 บาทตีเฉพาะแค่แกะเม็ดตรงนี้ตี เมื่อวานได้แก้บ่
แก
ได้จากโลเมื่อวานนะเจ้า
60 โล
ได้กี่โลแม่เขาสั่งนะ
โอ้เดี๋ยวนะเตได้จักโลก็
90 60 โล
60 โลมือเดียวอะ
เออ
ผู้เดียวหลาน
โอ้ <laughs> คิดว่าผู้เดียวเนี่ยได้60 โล
ผู้เดียว
อีเงืดจังอะแล้วเดี๋ยวแกะเมล็ดออกจากข้อมะขามเนี่ยนะครับโลละ5 บาท ก็อยู่ว่างๆนะครับก็มีงาน อยู่กับบ้านเราด้วยนะครับก็สะดวกสบาย มีรายได้ ค่าน้ำปลาชูรสอะไรก็ว่าไปหอมกระเทียมพริก ก็ได้จากการ ช่วยกันแกะนี้นะครับนี่เป็นบรรยากาศให้ทุกคนได้เห็นกัน
ไปก็น้ำลายแตกไปก็เอาไปให้แล้วนะ
ลักกินของเขาเธอเนี่ยว่ามานะ
กินของเขา
โอ้ เนียนมาเนาะ
อยากอดหลับอดหลับมาง่วงนอนมาก็มาข้ามเสร็จป้า
ลองกินให้เบิ่งจะคอแต่นะ เอาน้อยเดียว เป็นมะขามส้มมะขามหวานเนี่ย
หวานตาค่ะ
โอ้กินน้อยเดียวนึงเนาะลองกัดมันกรอบๆมันแท้ๆนะเป็นยังไง
ลองให้เบิ่ง
เออเอาลองเบิ่ง เอาแท้ๆนะ
เดี๋ยวให้นะ
อยากรู้ว่า
เอาหนึ่งสองสาม
โอ้ หน้าตาคือเงาๆนี่คือเจอแต่เอา
แม่นพอขมยักษ์เขากง
อย่าให้เห็นอย่างก็เห็นโอ้ โอเคเดี๋ยวผมให้เห็นเพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจของหมู่ 13 ที่มีโรงงานเล็กๆกระจายรายได้ให้กับผู้ที่มี ความว่างนะครับได้มีงานทำวันละเล็กละน้อยก็ถือว่าไม่ได้เสียวัน นะครับเขาเรียกว่าไม่หายใจทิ้งนะครับ หายใจทิ้งแต่ก็ได้เงิน นี่คือบรรยากาศที่ผมนำมาให้ทุกคนได้ชมคลิปนี้จบแล้วนะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ